วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในงาน Bosch User Experient Day นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ ที่เพิ่งจัดผ่านมาครับ ในงานก็มีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับ พร้อมเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยเยอะเลย วันนี้ผมจะพามาดูภาพรวมในวันงานว่ามีเครื่องมือช่างใหม่ๆอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
โดยโซนแรกที่ผมเข้าไปนะครับ เราต้องไม่พลาดเลยก็คือโซนของเครื่องมือช่างไร้สายนะครับ ซึ่งโซนนี้จริงๆมีเครื่องมือช่างใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหลายตัวนะ แต่ตัวเด่นๆที่ผมอยากจะมาดูก็คือเครื่องยิงตะปูไร้สายนะครับ ซึ่งเขาเข้ามาด้วยกันสองตัวก็เป็นเครื่องยิงตะปูแบบขาเดี่ยว ซึ่งตัวนี้จะเป็นลูกพินนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขาคู่นะ เป็นลักษณะลูกแม็กนะครับ ตัวลูกพินเนี่ยเราสามารถใส่เป็นลูกพินความยาวสูงสุดได้ที่ สามสิบห้า มิลครับ แล้วก็มีโหมดการใช้งานมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นยิงแบบเดี่ยว หรือว่าลากยิงแบบต่อเนื่องก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวรายละเอียดตัวการใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นขาคู่นะ สามารถใส่ขนาดของตัวลูกตะปูขาคู่ได้สูงสุดที่ สิบสี่ มิลนะครับ
ฟังก์ชันการทำงานมีมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงเดี่ยว ยิงแบบต่อเนื่องนะครับ ทั้งสองตัวต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับเครื่องยิงตะปูไร้สายของ Bosch ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็มีเครื่องมืออีกหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นเครื่องปั่นสี หรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นปูนรวมถึงเครื่องอัดจาระบีไร้สาย ตัวนี้สามารถเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเครื่องมือช่างของ Bosch โซนนี้นะครับ มาดูในส่วนของโซนเครื่องมือวัดกันบ้างนะครับ ปีนี้ก็มีหลายตัวที่ออกมาใหม่นะครับ ให้เหมาะสมกับสำหรับการใช้งานอย่างเช่นเลเซอร์วัดระดับไร้สายขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ออกมานะครับ เพื่อ ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้มีตัวปากกาวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ที่สามารถแสดงผลเป็นทั้งเสียงแสงนะครับ รวมถึงการสั่นไปในตัวด้วยนะครับ สามารถใช้งานนะครับในพื้นที่ที่อาจจะมีเสียงดังอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อให้เราไม่ได้ยินเสียง เราก็สามารถมองเห็นแสงกับตัวการสั่นได้นะครับ
เอาไปจี้แบบนี้ได้เลยนะครับ แถมมีไฟฉายให้ด้วยนะสำหรับใช้งานในที่มืดนะ
มีการอัปเกรดนะครับ ตัวกล้องที่ใช้ในการส่องหาปัญหาหน้างานนะครับ แบบที่มีสองกล้องด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วย รวมถึงตัวสายที่มีขนาดเล็กลงนะ เพื่อเข้าไปในช่องที่มีขนาดเล็กๆนะ เพื่อส่องหาปัญหาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วัดอุณหภูมินะครับ สามารถวัดอุณหภูมิที่ลบยี่สิบองศาจนถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศาได้นะครับ จะเป็นขนาดกลางๆ ก็เหมาะสำหรับหน้างาน เช่น โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าใช้ภายในบ้านนะ เพื่อดูอุณหภูมิที่ผนังอะไรต่างๆแบบนี้ได้เลย รวมถึงเครื่องสแกนนะครับ หาวัสดุใต้ผนังเนี่ย ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตอบโจทย์สำหรับหน้างานเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ
เจาะผนังหรือว่าต้องหาตำแหน่งลายท่อ
ต้อง ใช่ครับ
นะครับต่างๆตัวนี้จะเหมาะมาก
งานเจาะงานต่อเติมงานโครงสร้าง
กล่องเครื่องมือช่างของ Bosch ก็มาเปิดตัวในวันงานนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือรุ่น L-Box Contactor เป็นกล่องเครื่องมือระบบล้อลากนะครับที่ถือว่าออกแบบมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุรวมถึงระบบของเขานะครับ การล็อกปลดล็อกเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายอย่างมากเลย แล้วก็สามารถใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ บริเวณข้างกล่องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ถือว่าเป็นกล่องล้อลากอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานสำหรับของ Bosch ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ผมว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีส่วนของอุปกรณ์เสริมเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้นะครับอาจจะเป็นราวไว้แขวนอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ
อีกหนึ่งโซนครับเป็นเครื่องมือช่างเกี่ยวกับงานในบ้านแล้วก็งานสวนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้สูงนะเป็นลักษณะตัดแต่งกิ่งพุ่มนะครับ ที่สามารถยืดความยาวได้เนี่ยนะครับเกือบสามเมตรเลยรวมถึงตัว เลื่อยตัดแต่งกิ่งไม้สูงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีมานะครับของ Bosch พร้อมกับเปิดตัวนะครับเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ตัวนี้มีทั้งขนาด
ใช้แรงอะไรเลยนะ
หก นิ้วและ แปด นิ้วแล้วก็จุดที่ผมต้องบอกว่าชอบเลย
ตัดชิวๆ
ตัวนี้เขาจะมีระบบที่เรียกว่า kickback นะครับกรณีที่เรา
ไม่กดเลยครับเรื่อยๆกินไปเองนะ ระบบต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบ kickback
ตัดไปแล้วเจอการสะบัดหรือว่าเครื่อง
เห็นไหมดูทั้งสองเครื่องเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูจากตัวนี้
จะดีดเข้ามาหาตัวเราเนี่ยตัวเครื่องเขาจะตัดการทำงานให้ทันทีเลยนะครับ เรื่องของการตัดเนี่ยคือว่าตัดได้นิ่มอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ท่อนเล็กท่อนใหญ่ เราสามารถเลือกขนาดบาร์โซ่จะ หก นิ้วหรือ แปด นิ้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ ถัดมาก็จะมีอีกหนึ่งโซนนะครับ เป็นโซน Accessory นะครับ ที่เราใช้งานร่วมกับเครื่องมือช่างอย่างเช่นตัวใบเลื่อยชักสำหรับตัดเหล็กตัวนี้สามารถตัดเหล็กได้ดีอย่างมากเลยนะ
ตัวนี้เป็นใบตัด เลื่อยชักนะครับเป็นใบเลื่อยชัก
เพราะตัวนี้จะเป็นฟันคาบาย รวมถึงตัวใบเลื่อยชักแบบอเนกประสงค์นะครับ เป็นตัวมัลตินะครับ ตัวนี้สามารถตัดวัสดุได้หลากหลายนะ ก็เน้นสำหรับหน้างานที่ต้องการตัดวัสดุหลากหลาย เช่น ตัดเหล็กก็ได้นะครับ ตัดพวกอิฐนะครับ จะเป็นอิฐบล็อก อิฐมอญ อิฐมวลเบาเนี่ย ตัวนี้สามารถที่ตัดได้ รวมถึงตัดไม้ด้วยนะครับ ดอก hole saw นะครับ ที่สามารถใช้ในการเจาะเหล็กหนาๆได้นะครับ ตัวนี้สามารถเจาะได้ดีเลย
ตัวนี้จะเป็นฟันคาบายนะ
รวมถึงตัวใบเลื่อย จิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ในการตัดเหล็กได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมในวันงานนะครับสำหรับเครื่องมือช่างของ Bosch ที่มาแสดงในวันงานนะครับ จริงๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับที่เราได้ร่วมสนุกนะครับแลกของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยเยอะเลยสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไปปีนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับงาน Bosch user Experient Day นะครับของแต่ละปีสำหรับทีนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ